สวัสดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเบิ่งไม่ยังพี่น้องพี่วัน
ลาบ
ต้ม
ต้ม
ลาบเหนียวพี่น้องเบิ่งผัก
อืมส้ม
สารพัดผักเด้อจ้ะ
พู้นน่ะ โหระพา
สารพัดผัก
เออ
ปุ่นปลูกเองเบิดเด้อนี่พี่น้อง
มีแต่ผัก
อยู่ในถาดนี่คือปลูกเองหมดเลยเด้อพี่น้อง เบ้ยจังขนาดเบิ่ง
หางสิงโต
อืม
อืม
หอมใหญ่กับปลูกเองจ้ะ อามสิงโต มาได้จะมากินน้ำกัน
อืมกระเทียม
บัดนี้เฮ็ดแล้วก็สิไปฮ้อนบักโบแบ
อืม
ฮ้อนบักดำต่อ
หอมต่อ
พี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้นี่บ่ดูก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มาได้ผัวฝรั่งเป็นมาดามก็มาดามคักอีหลีเด้
รวย
รวยคักรวยแน่ พุ่นล่ะคันรวยบ่ค้านก็สิรวยอยู่ สมหัวใจอยากได้เบิดซุหน่วยพุ่นล่ะตักกะเทิงเหียเทิงโลนพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้จมให้ฟังแหน่เด้อจ้ะเด้อ แซ่บอีหลีจ้ะมามาขอตัวกินข้าวบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาฮ้อนบักโบแบบไปฮอดไส
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ อืม
ฝุ่นก้นเข้าป่าน้ำข่อยก็ได้
<chuckles>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วก็มา เฮ็ดความสะอาดบักดำบักหรือว่าบลูแบร์หรือว่า ราสเบอร์รี่เออบลูเบอร์รี่แม่หลงโอ้ยข่อยก็ได้เนาะพี่น้อง ตักนี่ มันก็ง่ายอยู่เด้พี่น้องมันก็เร็วกว่า มานั่งเฮ็ดความสะอาดนี่เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ยข่อยละเมื่อย นี่เฮ็ดแล้วก็มาใส่นี่พี่น้อง ควรก็เอาออกให้เบิดจั่งซี้นะ ต้องทำให้สะอาดให้ คนที่เพิ่นมาซื้อเพิ่นก็สิได้เอาไปกินโลดจั่งซี้นะประมาณนี้พี่น้อง นี่ซุมเฮ็ดแล้วก็ได้ ก็สิใส่กล่อง ซุมนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยพู้นล่ะยังเหลืออยู่เด้พี่น้อง เฮ้ย เฮ็ดแล้วก็สิไปตักอีกเด้พี่น้องตักยามมื้อแลงคาวแลง ให้มันนั่นนี่ มันแดดมันร้อน ถ้าไปตักช่วงเช้าก็ไปแต่เช้าเด้อพี่น้อง อันมันสิบ่ได้ร้อนแดดนะ อีกอย่างหนึ่งมันตักง่ายนำถ้าไปแต่เช้าเราก็ได้เร็ว ยาม อันนี้ไปตักเทื่อละสองชั่วโมง กว่า ตักเสร็จก็เอาออกมา นั่งเฮ็ดความสะอาดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะจ้า พี่น้องเอ้ย มาตักบักแบยามมื้อแลง ลูกไม่ใหญ่ไม่เล็ก เท่าไหร่ ก็พอโอเคอยู่ เบิ่ง พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ตักเล่นอยู่นี่ล่ะ กับลูกชาย พุ่น ฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแฮง ร้อนมากๆ มาเบิ่งกันได้อพี่น้องว่าข่อยสิได้หลายปานใด เขามาเล่นซื่อๆนี่ล่ะ เข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มาเจ้าเห็นบ่ปุ๊ ข่อยว่านะ เออหวังว่าจะไม่ตกเด้อ มันสิตกบ่ล่ะเฮ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเห็นวิวทิวทัศน์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหมู่เจ้าก็สิได้ยินแต่เสียงข่อยเด้อพี่น้องข่อยอยู่ทางหลัง เข้าป่ากับลูกชาย ออเดอร์หลายแฮงพี่น้อง ออเดอร์เยอะจริงๆ เจ้าเห็นข่อยบ่พี่น้อง สมหัวใจก็อยากได้เบิดซุหน่วยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันห้องโดน โบกไหนไหนไปเฮาเป็นแต่คอมมาอินที่มามา ไปกี่โซโล เฮ้ยที่มันขาดความอบอุ่นแห้ง ลูกชายก็ได้ ขาดความอบอุ่นแห้งเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ เห็นบ่ บางเทียมันหลุดโบกพี่น้อง บางเทียมันหลุดโบก ลูกไม่ใหญ่เลยลูกเล็กๆ ขี้ข้านย่างเข้าไปทางในพี่น้อง โอ้ย ตักได้เทละเครื่องกิโลอยู่เด่น ตักอยู่นี่ล่ะ เฮาโซโลเนาะ มันฮ้อนแดดเนาะลูกเนาะ มันร้อนเนาะลูกเนาะ เพิ่งพี่น้อง ยามนั้นก็ไปนั่งเลือก นั่งเลือกพี่น้องอุ้ยทางใต้ข่อยนี่คือดกคักแท้ หน่อยๆซิเหลือเกิน ไอ้โจโล <laughs> ไอ้โจโลคุย อย่ามาน่ะนอนปลาแบ่แม่แม่ละเว้ย โอ้ย คุณเธอก็ได้เนาะ โพดพ่อบ่มั่วบักแตงเว้ย ถอยเด้อถอยถอยถอย บอกกับ เอฟ ซี เนี่ยโซโลเอ้ย ว่าเต็มคู่บ่ออกได้โซโล่เฮา พี่น้อง ตักไปพักไป โอ้ย อุ้ย หัวสักพี่น้องหัวสัก ต่อพี่น้องต่อว่าหันพี่น้องหัวสักกระเทียม เอาแนวตักข่อยอยู่ใส่หรอ <coughs> หัวสักกระเทียมทวน อุ้ย ดกอยู่ได้พี่น้องนี่ โอ้โห มาต่อกันเลยเก็บขยะออก โอ้ย เช้ากะตักแลงกะตักพี่น้องเอ้ยข้อยละปวดหลัง ปวดหลังมากเลย อืม เขากับโป่งกับเหียซ้ำกันพี่น้องเอ้ย ไอ้เชื้อโรคฮ้อนแฮง ไอ้เชื้อโรคฮ้อนหลาย หมามันขนหลายพี่น้องเอ้ย มันเป็นตะยูมัน โอ้คือแห้งดีแท้ยามมื้อแลงแหม แห้งดีคัก ไปตักยามมื้อเช้าแล้วเปียก เปียกพี่น้อง งามบ่ ได้เท่าละ อืม อยู่น้ำเหอะใหม่พี่น้องเอ้ยตักยาก ต้นไม้ล้ม กิ่งไม้ก็เยอะโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปหมองใดก็มีแต่บักแด่เลย พอแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เบิ่งลูกชายข่อย ทะลิโตน ขนหลายๆซะ ไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า